โอ้ย โดนนะครับ กระดอยาง Gonot ครับผม กับชะโดครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ชะโดครับ โอ้ย กระดอยาง Gonot สีดำครับ จัดมาอีกแล้วครับผม ชะโดไซส์เกือบเกือบโลนะครับ ขอบคุณครับ ฝากผลงาน ติดตามชมด้วยนะครับ กับทีมงานข้างทางสุราษฎร์ธานีครับผม ขอบคุณครับ ถ่ายรูปกัน
あらささやりびがりびんらがりたんでんでんでんなんどわがりかたばりばりばりびびびびびびでんでんなんどわがりなってなんであのあらがらがらがむずむずで。